สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.Chulaporn Sota คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของการสนทนากลุ่ม Focus Group Discussion ค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าการวิจัยเชิงคุณภาพนั้นไม่ได้เล่นกับตัวเลข แต่ต้องการข้อมูลที่ลึกซึ้งชัดเจนละเอียดนะคะ มาดูความหมายของการสนทนากลุ่ม หมายถึงอะไรค่ะ เป็นการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพที่รวบรวมข้อมูลจากการสนทนากลุ่ม กับกลุ่มผู้ที่ให้ข้อมูลหรือผู้สนทนาในประเด็นที่เฉพาะเจาะจง โดยมีผู้ดำเนินการสนทนาหรือ Moderator เป็นผู้จุดประกายหรือกระตุ้น ชักจูงให้ทุกคนนะคะที่เป็นผู้ร่วมสนทนาได้แสดงความคิดเห็นได้พูดได้คุยนะคะอย่างอิสระเสรีลึกซึ้งเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของการสนทนากลุ่มนะคะ การสนทนากลุ่มสามารถนำข้อมูลเชิงลึกนะคะให้แก่ผู้วิจัยได้ทำให้ได้แนวคิดที่หลากหลาย เมื่อหลายคนมาพูดก็จะทำให้เกิดความคิดที่แตกต่างหลากหลายมากมาย ทำให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ และการสนทนากลุ่มนี้ยังช่วยเปิดโอกาสให้ได้มีการพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูดไม่อยากพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องเปราะบาง แต่ยังไงก็ตามก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของจริยธรรมการวิจัยการเคารพในส่วนบุคคลด้วยนะคะ ประโยชน์ของการสนทนากลุ่ม ประการที่ 1 ใช้ในการศึกษาความคิดเห็นความเชื่อค่านิยมทัศนคติการรับรู้นะคะ วัฒนธรรมความเป็นอยู่การปฏิบัติของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ประการที่ 2 ใช้กำหนดคำถามต่างๆในการสร้างแบบสอบถามเชิงปริมาณ กรณีที่ท่านต้องการที่จะสร้างแบบสอบถามเชิงปริมาณ ถ้ายังไม่ลุ่มลึกมากนักก็สามารถที่ใช้การสนทนากลุ่ม เพื่อที่จะได้กำหนดว่าแบบสอบถามควรจะมีประเด็นอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง และก็ยังใช้ประโยชน์ในการตั้งสมมติฐานคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยมีแนวโน้มอย่างไร เพราะฉะนั้นการสนทนากลุ่มก็จะทำให้มองออกว่าลักษณะของการวิจัยมันคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ยังใช้ในการประเมินผลการทำงานด้วยนะคะ และเพิ่มเติมข้อมูลวิจัยในกรณีที่นักวิจัยบางท่านต้องการศึกษาวิจัยทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพควบคู่กันนะคะ เชิงปริมาณก็จะได้เป็นเรื่องของตัวเลขนะคะจำนวนนะคะค่าสถิติต่างๆ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะช่วยให้เข้าใจถึงความรู้สึกที่อยู่ลึกๆ แล้วก็ความเชื่อทัศนคติหรือสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถที่จะข้อมูลเชิงปริมาณบอกได้ ข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะเสริมให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจำนวนผู้สนทนากลุ่มที่เหมาะสมควรจะเป็น 7-12 คนนะคะ ถ้าน้อยไปก็ข้อมูลอาจจะไม่ครอบคลุมนะคะ หรือมากไปก็อาจจะทำให้เสียเวลาเยิ่นเย้อนะคะ เพราะฉะนั้นต้องได้กลุ่มที่เหมาะสมนะคะ 7-12 คน และผู้ดำเนินการหรือ moderator ต้องป้อนคำถามให้ทุกคนได้ตอบนะคะ แล้วก็ note taker ก็ต้องมีการจดบันทึกเพื่อจะได้ข้อมูลครอบคลุมไม่หลุดรอดนะคะ แล้วก็การสนทนากลุ่มนี้สำคัญมากคือเป็นการเรียนรู้ความต่างอย่างเท่าเทียม ทุกคนมีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญในการที่จะให้ข้อมูลนะคะ การสนทนากลุ่มให้มีประสิทธิภาพนั้นต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ผู้ดำเนินรายการที่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น เพราะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะเชิญชวนให้ทุกคนได้ร่วมคิดร่วมแสดงออกนะคะ ได้แสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นผู้ดำเนินการ moderator ต้องมีกลยุทธ์วิธีการในการที่จะชักจูง เชิญชวน กระตุ้นนะคะ ให้ผู้เข้าร่วมการสนทนาได้แสดงออกได้พูดคุยนะคะ อย่างตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องมีการสนทนาการตั้งคำถามนะการตั้งคำถามที่สำคัญนั้นมีทั้งคำถามที่เกริ่นนำคำถามที่ต้องการที่จะล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการศึกษาหรือความรู้กับประเด็นนั้นๆ แล้วก็คำถามเพื่อปิดการสนทนากลุ่มให้เหมาะสมดีงามนะคะ ในการที่จะทำให้เกิดความประทับใจของผู้เข้าร่วมการสนทนานะคะ แล้วก็จำนวนคำถามก็ไม่ควรมากเกินไป ควรจะประมาณสัก 8-9 ประเด็นนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ละเอียดที่หลักๆที่สำคัญ แล้วก็มีรายละเอียดย่อยในแต่ละประเด็น ซึ่งเวลาก็ไม่ควรจะเกิน 90 นาทีเนาะ องค์ประกอบที่สำคัญของ Focus Group Discussion ก็คือประเด็นคำถามนะคะ มี questionnaire guideline ที่ชัดเจนนะคะ ครอบคลุมเนื้อหาสาระที่ต้องการศึกษา มี moderator หรือผู้ดำเนินการสนทนากลุ่มที่มีความรู้ความสามารถทั้งการสนทนากลุ่มและเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เราจะต้องศึกษา แล้วก็มีผู้ร่วมสนทนากลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับประเด็นที่จะศึกษานะคะ ตาม criteria ที่กำหนดไว้ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ อายุเพศการศึกษารายได้อาชีพ ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถนะคะ และผู้จดบันทึก Note Taker ก็ต้องมีความไวนะคะ ใช้ทั้ง ประโยชน์จาก verbal non verbal verbal ก็คือคำพูดที่ผู้ร่วมสนทนากลุ่มได้พูดออกมา non verbal ก็คืออากัปกิริยา สีหน้าท่าทางที่เขาแสดงออก แสดงถึงความโกรธ ความเศร้า ความโศก ความเสียใจ ความดีใจ ความ ภาคภูมิใจนะคะ Note taker ต้องจดบันทึกสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เทปบันทึกเสียงเทป record นี้ก็ต้องเตรียมให้มีความพร้อม เช่นเรื่องของไฟฟ้า เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เรื่องของเทปบันทึกเสียงที่สามารถที่จะทำงานได้ครอบคลุมเวลาที่เราจะสนทนาด้วยนะคะ แล้วก็สถานที่ต้องมีความเงียบสงบ เอื้อต่อการพูดคุยกันนะคะ ให้มีสมาธิในการที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆ แล้วก็ถ้ากรณีที่ ผู้ สนทนากลุ่มนะคะผู้ร่วมสนทนากลุ่มผู้ให้สัมภาษณ์มีลูกมาด้วย ก็จำเป็นต้องมีคนดูแลลูกไว้ให้เขาไม่ต้องกังวล ให้เขามีสมาธิในการที่จะตอบนะคะค่ะการนั่งเพื่อสนทนากลุ่มก็จะมีการนั่งล้อมวงกันอย่างนี้นะคะ คนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มี moderator มี note taker นะคะ แล้วก็มีการวางเทปไว้ใกล้ๆ ที่สามารถที่จะยินเสียงได้ทุกคนนะคะ กลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกมานั้นอาจจะเป็นทั้งกลุ่มตัวอย่างที่เป็น homogeneous sample ก็คือกลุ่มตัวอย่างที่มีความคล้ายคลึงกัน ทั้งเพศ อายุการศึกษารายได้อาชีพประสบการณ์การทำงาน และกลุ่มตัวอย่างที่มีความแตกต่างกัน heterogeneous sample เช่นมีอาชีพการศึกษารายได้ สุขภาพ การทำงานต่างๆ แตกต่างกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลจากหลากหลายกลุ่มนะคะ ค่ะทุกความคิดเห็นของ ผู้ให้สัมภาษณ์นะคะมีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญ เพราะฉะนั้น ผู้ดำเนินการ moderator ต้องกระตุ้นให้ทุกคนได้พูดได้แสดงออก ไม่ให้มีการครอบงำซึ่งกันและกันนะคะ นั่งล้อมวงเพื่อให้ทุกคนเห็นหน้ากัน สามารถสื่อสารกันได้สะดวกนะคะ moderator หรือผู้ ดำเนินการสนทนากลุ่มต้องตรึงความสนใจของทุกคนได้อย่างดีเลยนะคะยังไงก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ในการที่จะมาพบพูดคุยกันก็จำเป็นที่ต้องใช้การสนทนากลุ่มออนไลน์ก็ได้ นะคะ ทั้ง Zoom ก็ได้ทั้ง Google Meeting ก็ได้ นะคะ ขั้นตอนในการสนทนากลุ่มนะคะประการที่1ต้องมีการวางแผนการสนทนากลุ่มอย่างดีว่าจะใช้สถานที่ไหนใช้เวลาเท่าไหร่ผู้ให้ ผู้ร่วมสนทนาเป็นใครนะคะ เราต้องมีการเตรียมให้พร้อมนะคะนัดหมายวันเวลาสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีการ confirm หรือการ ตามเตรียมความพร้อมอีกทีหนึ่งเมื่อใกล้จะถึงวันที่จะต้องมีการสนทนากลุ่มนะคะ เตรียมคำถามต่างๆให้ พร้อมทั้งการคำถามในการเปิดประเด็นคำถามในการสร้างสัมพันธภาพคำถามในการที่จะดึงเอาข้อมูลความรู้ต่างๆ รวมทั้งคำถามที่จะปิดการสนทนากลุ่มด้วย ยังไงก็ตามมีการทดลองใช้เพื่อจะทำให้เกิดความชัดเจนความเข้าใจง่ายของผู้ฟังผู้ร่วมการสนทนานะคะดำเนินการสนทนาประมาณ 1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ ดีจะทำให้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะคะ แล้วก็มีการถอดเทปนะคะ การถอดเทปเพื่อที่จะดึงข้อมูลนะคะ ออกมาให้มีประเด็นต่างๆที่เราต้องการ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นหมวดเป็นหมู่ นะคะ ที่เรียกว่า Content Analysis นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ แนวคำถามนะคะ เช่น เราจะต้องมีการทักทาย แล้วก็มีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันชื่อ Chulaporn Sota มาจากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย วันนี้เราจะ มาพูดคุยกันนะคะ ในประเด็น นี้ แล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ ให้ความร่วมมือในการ ตอบนะคะ แล้วก็อิสระเสรีในความคิดในการพูดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตบันทึกเทปด้วยนะคะ แล้วเราค่อยเข้าสู่ประเด็น คำถามที่เป็นเนื้อหาสาระที่เราต้องการที่จะศึกษานะคะ ในประเด็นต่างๆ ซึ่งคำถามก็ควรจะเป็นคำถามปลายเปิดที่จะทำให้ผู้ร่วมสนทนาได้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางหลากหลายนะคะ อย่างเช่นทุกท่านเห็นว่าโรคโควิดนี้เป็นอย่างไรคะนะคะ หรือว่า ท่านเห็นว่าท่านเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างไรบ้าง นะคะ แล้วก็ท่านจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะ มันมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของท่านอย่างไรนะคะ ท่านมีการรักษาอย่างไรนะคะ หรือว่า ท่านเห็นด้วยไหมกับการฉีดวัคซีน ถ้ามาแล้วท่านคิดอย่างไรบ้างนะคะ อะไรพวกนี้ เมื่อได้ข้อมูลครบทุกประการแล้วท่านก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณผู้ให้ความร่วมมือในการสนทนากลุ่มนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลในการสนทนากลุ่มแน่นอนนะคะ เมื่อมีการบันทึกเทปแล้วเราก็นำเทปนั้นมาถอด ตามหมวดหมู่ที่เราต้องการศึกษา แล้วก็เขียนประเด็นที่ต้องการ วิเคราะห์ให้ชัดเจน แล้วก็เปิดเทปฟังตามประเด็นต่างๆ 3 ครั้งอย่างน้อยนะคะ เมื่อเราได้ฟังแล้วเราก็จะเติมสิ่งที่รายละเอียดที่เราได้ยินได้ฟังมาที่เรานำมาวิเคราะห์ แล้วนำมาสรุปประเด็นอีกครั้งหนึ่ง หากมีการโค้ดคำพูดนะคะ ไม่ควรจะระบุชื่อจริง ควรจะเป็นชื่อสมมุติ เช่น นายเอ อายุ 23 ปี ได้กล่าวว่าวัยรุ่นมีความเสี่ยงสูงเนื่องจากการเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียได้ง่าย อย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีการโค้ดคำพูดโดยไม่ต้องระบุชื่อจริงนะคะ ค่ะ นั่นก็เป็นการสนทนากลุ่มซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากในการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ